สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มา unpack แบบเร็วๆเพียวๆกันอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น แบบแพ็คมาเป็นซองนะน่าจะ มี bubble มานะครับ ก็ไม่ได้เป็นแค่ถุงพลาสติกธรรมดานะ เดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาดูข้างในกันเลย คือ โอ้เหนียวมาก อยากจะบอกว่า อันเนี้ย ผมเห็นบ่อยมาก เห็นจนต้องซื้อเลยนะ คือมันอะไรกันนี่ คือมันต้องใช้ใช่ไหม หรือว่ามันยังไง เดี๋ยวมาแกะเปิดกันให้ดูครับ ว่ามันคืออะไร โอ้ห่อมาดีนะ ห่อมาดีนะ เผื่อ ขนส่งชอบโยนนะครับ ซึ่ง ผมบอกเลยว่าถ้าใครโยนของเนี่ย นะ บอกไว้เลยว่าของบางอันเสียหายนะครับ ขนส่ง ที่ เคารพทุกท่านนะครับ ถ้าไง ท่านเป็น ตัวเชื่อมระหว่าง ผู้ขายกับ ผู้ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ของไม่ต้องเคลมหรือว่า ไม่ต้องคืนเนี่ยวางเถอะครับ วางได้ก็วางหาที่วางดีๆ อย่าไปวางที่ที่เขาไม่ให้วางนะฮะ ที่ที่ไม่สมควรจะวางอะไรแบบนี้ นะครับ แต่บางที่มันก็ไม่มีที่วางจริงๆก็ เข้าใจได้ครับ อาจจะต้องโทรถามหรือเปล่า โทรถาม ผู้ซื้อหรือว่าผู้รับนะครับ ว่าเขาสะดวกตรงไหน เดี๋ยวนี้ในแอปมันมีให้โทรฟรีนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแล้วคุณจะเสียเงินนะครับ นี่ใส่กล่องมาด้วย ดูครับ มันคืออะไรเอ่ย นี่ฮะ โอ้ มันมีน็อตมาให้ด้วยนะ นี่ สองชุดนะครับ ชุดละกี่ตัวเอ่ย ชุดละ6ตัวนะครับ6รูใช่ไหม ใช่6รู เมื่อกี้ผมโยนเองเลยเห็นไหม <laughs> บอกเขาไม่โยนตัวเองโยน เขาบอกว่ามันเป็นสแตนเลสนะครับ แต่ว่าที่มัน ตัวอย่าง กับของที่ได้มา มันเหมือนมันไม่ตรงหรออันนี้ไม่เขียนว่า stainless steel ไม่เขียนนะ แต่มันเป็นบานพับ ผีเสื้อนะครับ ซึ่ง มันไม่ต้องมานั่งใส่วงกบนะครับ หรือเปล่า วันนี้ผมไม่แน่ใจแต่คงไม่ต้องใส่แล้ว เพราะว่าไปติดอย่างนี้แล้วก็ติดกับ ตัวประตูได้เลยนะครับ ก็ขันน็อต6ตัว แต่ดูท่าทางมันเหมือนมันทุบอ่ะ มันเหมือนไม่สแตนเลสจริงมั้งวะ อันนี้ไม่รู้นะครับ คือมันอาจจะต้องมีที่ตรวจหรือว่าน้ำยา หรือว่าไฟลนหรือว่าอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า มันไม่เหมือนไม่ตรงกับ รูปอะครับรูปมันจะเขียน stainless steel แล้วก็รหัสอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วมันไม่ใช่เขียนแค่ ขนาดนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะซื้อก็ดูดีๆนะฮะ อาจจะต้องเลือก ร้านที่ เขารีวิวว่ามันส่งมาเหมือนหรือว่าอะไรก็ตามแต่ผมดูแล้วก็ร้านนี้ก็โอเคนะแต่ทำไมได้มาแบบนี้ก็ไม่รู้ เหมือนไม่ค่อยตรงครับ วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูกันครับ ของไม่ได้แพงนะแต่ว่า มันขึ้นบ่อยมากเลยก็เลยสักหน่อยนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ